สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศแล้วก็น้องเปิ้ลนะฮะก็ยังอยู่กับเรา ตอนนี้เป็นตอนที่ สี่ แล้วของการสอนใช้กล้อง Fuji X T สิบ เป็นยังไงบ้างครับน้องเปิ้ลเอากล้อง X T สิบ ไปลองใช้มา
ค่ะก็เอาออกไปถ่ายเล่นดูอะนะคะพี่ใหญ่ก็หนูใช้แต่โหมด
ครับผม
A ตลอดเลยโหมด auto นะคะ
อืมโหมด auto นะฮะ
ใช่แล้วคือหนูอยากจะลองใช้โหมดอื่นดูบ้าง
ครับผม
ไม่รู้ว่ามันต้องตั้งค่าตรงไหนอะค่ะ
อ่าตัว X T สิบ เนี่ยนะฮะคือตัวกล้องเนี่ยปกติเราก็จะใช้กันที่โหมด auto ถ้าเอาง่ายนะฮะแต่ว่าเวลาที่เราจะไปที่โหมด
ค่ะใช่ค่ะ
manual นะครับจริงๆแล้วกล้อง
ค่ะ
X T สิบ เนี่ยมี P ก็คือโปรแกรมนะฮะมี
ค่ะ
Aperture Priority มี Shutter Priority แล้วก็มี Manual นะฮะมีมาให้เลือกใช้เหมือนกันก็คือ P S M มีให้ครบแต่ว่าสงสัยไหมว่าเข้าไปซ่อนไว้ตรงไหนเพราะว่าตั่ว
ใช
Dial เนี่ยมันไม่มีเขียนเอาไว้นะฮะอย่างแรกเวลาที่เราจะใช้โหมด
ไม่มี ค่ะ
Manual เนี่ยนะครับก็คือเราสับตัวสวิตช์ตัวเนี้ยนะครับมาเป็น
ค่ะ
manual ก่อน คือสับจาก
ค่ะ
auto มาเป็น manual ก่อน แล้วก็ปรับที่ตัว Speed Dial นะครับ
ค่ะ
ตัวแป้นด้านบนเนี่ยมันจะเป็นตัว Speed Dial ก็คือเป็นตัวคุมความเร็วชัตเตอร์
อ๋อ
นะฮะ ซึ่งปกติถ้าเราจะใช้เป็นโหมด P
ค่ะ
ก็คือตั้ง Speed Dial เป็น auto นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปรับที่แหวนปรับรูรับแสง
ค่ะ
เป็น auto แต่ทีนี้เลนส์สิบหกห้าสิบเนี่ยมันไม่มีแหวนปรับรูรับแสง มันจะไม่เหมือนกับเจ้าตัวตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ห้าสิบหก ซึ่งเขามีแหวนปรับรูรับแสงที่ตัวเลนส์นะครับ ถ้าน้องเปิ้ลใช้เลนส์ห้าสิบหก
อ๋อ
ตัวนี้ก็หมุนตัวแหวนปรับรูรับแสงมาเป็น
ค่ะ
auto ได้เลยนะครับเขาก็จะเป็น
ค่ะ
auto กับ auto นะฮะ
อ๋อ
ก็คือทั้ง speed shutter แล้วก็รูรับแสงเป็น auto ก็คือโหมด P คือกล้องคิดให้เองหมด
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าใช้เป็นเลนส์สิบหกห้าสิบ ตัวนี้นะฮะมันไม่มีแหวนปรับรูรับแสง
ค่ะ
สิ่งที่เราจะปรับก็คือ dial ด้านหลังนะฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นการหมุนปรับรูรับแสงของตัวเลนส์สิบหกห้าสิบนี่แหละ
อ๋อ
หมุนมาจนสุดเลยนะครับ ให้เป็น F แคบสุดแล้วก็เลื่อนไปอีกหนึ่งคลิกนะฮะ มันก็จะเป็นโหมด
ค่ะ
auto ของตัวเลนส์สิบหกห้าสิบนะฮะ คือรูรับแสงตอนนี้ก็จะเป็นอัตโนมัติให้ เพราะฉะนั้นสองค่าเป็น
อ๋อ
auto ก็คือโหมด P
ค่ะ
นะฮะ กล้องเป็นคนคิดให้ ส่วนถ้าเกิดว่าอยากใช้เป็นโหมด A ล่ะ Aperture Priority เราเป็นคนคุมรับแสงนะครับ
ค่ะ
น้องเปิ้ลก็หมุนสำหรับเลนส์สิบหกห้าสิบเนี่ยนะฮะ หรือเลนส์ที่มันไม่มีแหวนปรับรูรับแสงที่ตัวเลนส์เนี่ย เราก็หมุน dial ด้านหลังนะฮะ พอหมุนข้ามมา น้องเปิ้ลเห็นไหมฮะว่ามันจะกลายเป็นโหมด A ละ
อ๋อ
นะฮะ ตัวหนังสือตรงนี้ก็จะเขียนเป็นโหมด A
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเราใช้กับพวกเลนส์อย่าง ห้าสิบหก ตัวนี้ที่มันมีแหวนปรับรูรับแสง เราก็หมุนได้เลย
อืมหมุนที่ตัวเลนเลย
อยากใช้ F เท่าไหร่ใช่เราก็หมุนเลยนะฮะ
ค่ะ
เหมือนกันคือถ้าน้องเปิ้ลอยากเปลี่ยนไปโหมด S Shutter Priority เราเป็นคุม Speed Shutter นะฮะปล่อยให้ค่าอื่นๆเนี่ยให้กล้องเขาคิดนะครับเราก็หมุนตัว
ค่ะ อืม
dial speed shutter ด้านบนเนี่ยจากที่มันเป็นตัว A อยู่
ค่ะ
ก็หมุนไปเลยนะครับตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นความเร็วชัตเตอร์นะฮะซึ่งโดยปกติหน่วยของมันเนี่ยก็จะเป็นหน่วยหนึ่งส่วนวินาทีนะฮะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยนะครับพี่ใหญ่ตั้งไว้ที่
ค่ะ อืม
ห้าร้อย
ค่ะ
ความเร็วชัตเตอร์ที่เราใช้อยู่ก็คือหนึ่งส่วนห้าร้อยวินาที
ค่ะ
นะฮะทีนี้มันจะมีนิดหนึ่งก็คือเห็นไหมฮะมันมีหนึ่งร้อยแปดสิบและ X
ค่ะ
นะฮะมันจะประหลาดกว่าตัวเลขอย่างอื่นนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบและ X เนี่ยมันจะเป็น Speed Sync Flash ของตัวกล้อง X T สิบ ก็คือถ้าเราใช้กับพวก Flash นอก
ค่ะ
นะครับหรือว่าใช้กับพวก Flash Studio นะฮะเราก็จะหมุนมาที่ตัวนี้คือถ้าเกินกว่านี้เนี่ย Flash มันอาจจะไม่ sync กับตัวกล้องละ นะครับก็อันนี้รู้ไว้เพิ่มเติมนะฮะแต่ว่า ตัวแป้นตัวนี้เนี่ยนะฮะถ้าน้องเปิ้ลหมุนลงมาเรื่อยๆจนถึงเลขหนึ่งนะครับอย่างที่พี่ใหญ่บอกว่ามันเป็นหนึ่งส่วนวินาทีหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งวินาที
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราหมุนมาที่เลขหนึ่งเนี่ยความเร็วชัตเตอร์ของมันก็คือหนึ่งวินาที
อืม
นะฮะแต่เกินจากนั้นนะฮะมันมีชัตเตอร์ T นะครับ
อ๋อแล้ว
สงสัยไหมว่าชัตเตอร์ T มันคืออะไร
ใช่ Shutter T คืออะไรอะคะ
ชัตเตอร์ T เนี่ยนะฮะจริงๆมันเป็นคำว่า time
ค่ะ
นะครับก็คือการใช้งานกล้อง X T สิบ เนี่ยเราเลือกได้สองแบบถ้าเราเปิดเป็น Electronic Shutter ด้วยนะฮะตัวกล้องเนี่ยนะครับมันสามารถจะเปิดเป็น Mechanic Shutter กับ Electronic Shutter ได้นะฮะซึ่งเวลาที่เราเปิด Electronic Shutter ขึ้นมาเวลาที่ใช้ Shutter T เนี่ยนะฮะน้องเปิ้ลก็สามารถจะหมุน dial ด้านหน้าเนี่ยเป็นตัวปรับความเร็วชัตเตอร์ได้เลยก็คือเราสามารถจะปรับความเร็วชัตเตอร์ได้ตั้งแต่หนึ่งส่วน สามหมื่นสองพัน วินาทีนะครับไล่ลงไปถึง
ค่ะ
สามสิบ วินาทีนะฮะก็คือใช้
อืม
หมุนจาก dial ตัวนี้เราไม่ต้องมายุ่งกับตัว
ค่ะ
Speed Dial ด้านบนละนะฮะทีนี้ต่อมานอกจาก
ค่ะ
Shutter T เนี่ยนะฮะมันจะมี Shutter B
ค่ะ
นะครับ Shutter B เนี่ยจะเป็นชัตเตอร์ที่เรียกว่าเป็นชัตเตอร์ตามใจฉันหรือชัตเตอร์ตามใจนิ้วนะฮะเพราะการทำงานของ
อืม
Shutter B เนี่ยก็คือว่าเรากดถ่ายม่านชัตเตอร์ก็จะเปิด
ค่ะ อ๋อ
นะฮะแต่ว่า มันจะปิดก็ต่อเมื่อเราปล่อยนิ้วออกจากตัวปุ่มชัตเตอร์นะครับก็อยากเปิดไว้นานเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าตัวชัตเตอร์
ค่ะ
T เราจะไป shutter speed ต่ำสุดได้ที่ สามสิบ วิ
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเป็นชัตเตอร์ B อยากเปิดไว้หนึ่งชั่วโมงเอานิ้วจิ้มเอาไว้หรือว่าใช้สายลั่นชัตเตอร์ค้างไว้หนึ่งชั่วโมง
อ
กล้องก็จะเปิดืม่านชัตเตอร์ไว้หนึ่งชั่วโมงนะฮะก็ตามใจฉันเลยเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราถ่ายพวกถ่ายพลุนะฮะถ่ายตอนกลางคืนถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยนะครับถ่ายเปิด
ม ค่ะ อ๋อ
speed shutter นานๆอย่างการถ่ายดาวชัตเตอร์ B ตรงนี้ช่วยได้นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมด
ค่ะ
Shutter Priority นะฮะหรือว่าโหมด S นะครับทีนี้ถ้าเกิดอยากใช้เป็นโหมด Manual ล่ะอยากใช้เป็นโหมด
ค่ะ
M นะฮะก็ ปรับทั้งสองอย่างเองเลย ปรับรูรับแสงเองนะครับ ปรับ speed shutter เอง
อ
นะฮะ
ื
เมื่อกี้เนี่ยรูรับแสงนะครับ
ม
อธิบายรูรับแสงนิดนึงแล้วกัน คืออย่างบางคนจะงงๆนะครับว่ารูรับแสงเนี่ยมันจะมีตัวเลขนะครับ พี่อยากอธิบายตัวความเร็วชัตเตอร์แล้วว่ามันคือหนึ่งส่วนวินาทีตรงตัวนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้รูรับแสงเนี่ยมันจะมีค่า F นะฮะ น้องเปิ้ลเคยงงไหมว่าตกลงว่าอันไหนเลขไหนที่ว่ามัน
งง ต้องปรับยังไงขึ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่นะครับ คือจำง่ายๆเลย trick ง่ายๆเลยนะฮะ F เนี่ยนะครับ ค่า F หรือค่ารูรับแสงเนี่ยตัวเลขยิ่งน้อยรูรับแสงยิ่งกว้าง
อืม
พอรูรับแสงยิ่งกว้างเนี่ยฉากหลังมันจะยิ่งหลุด มันจะยิ่งเบลอมากขึ้น
อ๋อ
นะครับ แล้วก็อย่างพวกเลนส์ที่มันมีค่ารูรับแสงน้อยๆ
ค่ะ
มันก็จะยิ่งแพง
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งตัวเลขยิ่งน้อยนะครับ ยิ่งแพง
<laughs> ค่ะ
รูรับแสงยิ่งกว้าง แล้วก็ฉากหลังยิ่งเบลอ
อ๋อ
นะฮะจำแค่นี้เลยก็ได้นะฮะอันนี้จะเป็น
ค่ะ
trick ของการคุมรูรับแสง ซึ่งถ้าเราใช้เป็นโหมด manual ก็คือปรับ
ค่ะ
speed shutter เอง ปรับรูรับแสงเองนะฮะก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันสามารถที่จะควบคุมกล้องได้หมดแล้วเราใช้งานกล้องเป็นโหมด
อื ม
P โปรแกรมกล้องเป็นคนเลือก
ค่ะ
speed shutter กับรูรับแสงให้
ค่ะ
เราใช้โหมด A Aperture Priority นะครับ เราเป็นคนคุมรูรับแสง ปล่อยให้กล้องเนี่ยเป็นคนคิด speed shutter ให้
อ
หรือเราใช้โหืมด
ม
S นะครับ ก็คือคุม speed
ค่ะ
แล้วก็ให้กล้องเลือกรูรับแสง หรือ M
อ๋อ
นะฮะ ก็คือคุมเองทั้งหมดนะฮะ
ใช
เป็น่ไง ไม่ยากไหม
ก็ต้องไปเรียนรู้เนาะ
เนาะ คืออาจจะต้องใหม่ๆเนี่ยอาจจะมึนๆกับมันนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ใช่
แต่ว่าถ้าเราทำความคุ้นเคยกับมันเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
การใช้งานการเลือกโหมดเนี่ยเราสามารถที่จะคุมกล้องได้ตามใจเราแล้ว เพราะว่าอย่างปกติเนี่ยพี่ใหญ่จะใช้เป็นโหมด A เป็นหลัก ก็คือ Aperture Priority ไม่ใช่โหมด
อืมใช่ค่ะ
Auto นะ
อ๋อค่ะ
นะครับ โหมด A ก็คือ Aperture Priority เราเป็นคนคุมรูรับแสง เพราะว่าปกติเวลาที่เราถ่ายอย่างการถ่ายคน
ค่ะ
นะฮะ ถ่ายไปเที่ยว ถ่ายวิวนะครับ
ค่ะ
หลักๆเนี่ยเราจะใช้เป็น Aperture ก็คือคุมรูรับแสงนะฮะ เพราะว่าอย่างถ่ายคนเราอยากได้ฉากหลังเบลอๆนะครับ
ค่ะ
อยากจะได้ bokeh สวยๆ เราก็ต้องเปิดรูรับแสงกว้าง
อืม
ซึ่งใช้เลข น้อย
ใช่ค่ะ
นะฮะ ใช้เลขน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้องเปิ้ลอยากถ่ายวิวล่ะนะฮะเราต้องการชัดลึก
ค่ะ
เราต้องการเก็บ detail ของภาพทั้งหมดนะฮะ เราก็ใช้รูรับแสงที่ว่าจะ
ให้มันมากขึ้น
มากขึ้นนะครับ
อ๋อ
ก็คือแคบๆหน่อยนะฮะใช้ค่า
ค่ะ
F ให้มันแคบๆหน่อยสักแปดขึ้นไปอะไรประมาณนี้ก็จะได้
อืม
detail มากขึ้นนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นโหมด A ซะส่วนใหญ่
อืมค่ะ
ส่วนโหมด S นะครับ โหมด S เนี่ยการใช้งานของเราก็คือในเรื่องของการคุม speed อย่างเช่นการถ่ายภาพคนกระโดด
ค่ะ
นะฮะ การถ่ายรถวิ่ง
อ๋ออะไรที่เคลื่อนไหว
นะฮะ เพราะว่า speed ใช่ อะไรที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือการคุมความเร็ว ก็คือคุม
ค่ะ
speed shutter นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่มันต่ำนะฮะ
ค่ะ
ที่มันช้าลงมาเนี่ยนะครับ ต้องเลือกนะว่าจะเอาความเร็วชัตเตอร์ต่ำหรือจะเอาความเร็วชัตเตอร์ช้า
อ๋อ
นะฮะ เพราะว่าถ้าบอกว่าเป็นความเร็วชัตเตอร์ต่ำช้าเนี่ยมันจะออกมาแปลกๆ นะฮะ
<laughs> ต้องเลือกเอาแล้วนะ
ต้องเลือกเอา ต้องเลือกเอานะครับก็คือถ้าเราใช้
ค่ะโอเคค่ะ
speed shutter ที่มันช้าหน่อยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะดูมีการ movement มีการเคลื่อนไหว อย่างเช่นถ่ายไฟรถที่มันวิ่งเป็นเส้น
อื ม
นะฮะอันนั้นคือใช้ speed ต่ำแต่ทีนี้ถ้าเราถ่ายคนกระโดด
ค่ะ
นะครับเราอยากได้คนที่ว่าค้างไว้อยู่กลางอากาศลอยอยู่
อากาศอากาศเลย
เราก็ต้องใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่มันสูงขึ้นมา
ค่ะ
นะฮะเพื่อที่จะจับ movement จังหวะที่เขากระโดดนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ
อืม
ใช้โหมด S นะฮะแล้วโหมด M เนี่ยก็ตามใจฉันแล้วแหละ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็คืออยู่ที่ว่าเราจะใช้อะไร เพราะว่ามีคนมาถามบ่อยที่ต้องอธิบายตรงนี้คืออย่างบางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมเปิดโหมด M แล้วถ่ายภาพออกมาแล้วมันมืดหมดเลย
อืม
นะเพราะว่าเวลาที่เราถ่ายนะเราไม่ได้ปรับ speed shutter ปรับรูแสงเองนะฮะแค่หมุนมาที่โหมด
ค่ะ
M แล้วถ่ายนะบางครั้งแสงมันไม่พอ
อื
นะฮะก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับผม
ม ค่ะ เอ่อพี่ใหญ่คะแล้ว
ครับผม
ไอ เอส โอ นี่คืออะไรอะคะ
อ๋อ ไอ เอส โอ เนี่ยจะเป็นค่าความไวแสงนะฮะก็จะเป็นตัวเลขที่มีตั้งแต่ร้อยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะโดยปกติในกล้องก็จะสตาร์ทจากร้อยนะครับตัว เอ็กซ์ ที สิบ ของเราเนี่ยก็ตั้งค่า ไอ เอส โอ ได้นะฮะช่วง ไอ เอส โอ ของเขาเนี่ยมันขึ้นไปถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เลยนะครับซึ่งเวลาที่เราจะตั้งค่า
อื ม
ไอ เอส โอ เนี่ยโดยปกติถ้า ไอ เอส โอ เลขน้อยๆนะครับคุณภาพของภาพเนี่ยมันจะดี แต่ถ้าน้องเปิ้ลใช้ค่า
อืม
ไอ เอส โอ สูงๆนะครับ
ค่ะ
ตัว noise หรือสัญญาณรบกวนของภาพเนี่ยมันจะมานะฮะทีนี้เนี่ย
อ๋อ
ไอ เอส โอ สูงเนี่ยมีประโยชน์ยังไง ในเมื่อบอกว่าถ้าใช้ ไอ เอส โอ สูงแล้ว noise มันมา ไอ เอส โอ สูงเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือว่ามันจะไวแสงมากขึ้น เราถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างถ่ายตอนกลางคืนนะครับหรือว่าถ่ายตอนที่ว่าเราไม่มีแหล่งแสงมากนักนะฮะก็จะต้องใช้ค่า
ค่ะ อ๋อ
ไอ เอส โอ สูงแต่โดยปกติพี่ใหญ่แนะนำว่า ไอ เอส โอ เนี่ยเวลาที่ใช้งานก็คือต่ำที่สุดเท่าที่สภาพแสงตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยมันจะเอื้ออำนวยนะครับ
อืม
ซึ่งการตั้งค่า ไอ เอส โอ ของตัว เอ็กซ์ ที สิบ เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันจะกดเข้าไปที่เมนูนะครับก็จะเป็นเมนูรูปกล้องเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ไอ เอส โอ เลยนะฮะซึ่งเขาก็จะมีตัวเลขให้เลือกว่าจะเป็น สองร้อย นะครับมันมีร้อยด้วยเห็นไหมแต่ร้อยเนี่ยจะอยู่ในวงเล็บนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถึง
ค่ะ
ตัว ไอ เอส โอ สูงสุดของเขานะครับก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะฮะซึ่ง
ค่ะ
ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย สองหมื่นห้าพันหกร้อย แล้วก็ตัว หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เนี่ยจะเป็น ไอ เอส โอ ที่อยู่ในวงเล็บ ก็คือมันเป็น ไอ เอส โอ ที่ใช้ซอฟต์แวร์ในการขยายขึ้นมานะฮะถ้าภาษากล้องเนี่ยก็จะบอกว่ามันไม่ใช่
ค่ะ
native ไอ เอส โอ ของเขานะครับก็คือถ้าเป็น native ไอ เอส โอ เนี่ยกล้องตัวนี้จะสูงสุดที่ หกพันสี่ร้อย
อ๋อ
การใช้ ไอ เอส โอในวงเล็บเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของข้อควรระวังละเพราะว่าถ้าเราใช้
ค่ะ
ไอ เอส โอ ที่มันเกินจาก native ไปเนี่ย
ค่ะ
คุณภาพของภาพเนี่ยมันจะลดลงไป
อ๋อ
เพิ่มขึ้นนะครับโดยปกติเนี่ยต้องบอกว่าใช้ ไอ เอส โอ สักประมาณ สามพันสองร้อย หรือ หกพันสี่ร้อย เนี่ยพี่ใหญ่ว่าเหลือกินเหลือใช้ละนะครับน้องเปิ้ลก็ตั้งเอาไว้ได้
ค่ะ
แล้วก็เจ้าตัว ไอ เอส โอ ของ เอ็กซ์ ที สิบ เนี่ยมันจะมี auto ด้วยนะฮะเห็นไหมฮะตรงนี้เนี่ยมันจะมี
ค่ะ
auto หนึ่ง สอง สาม สามอันเนี้ยเราสามารถที่จะ custom เองได้ คือเขามีช่องให้เลือกเลยว่าจะตั้งค่าเป็น Auto ไอ เอส โอ หนึ่ง ตั้งค่าแบบไหน Auto ไอเอส
ค่ะ
โอ สอง ตั้งค่าแบบไหน แล้วก็ Auto ไอ เอส โอ สาม ตั้งค่าแบบไหน การตั้งค่าเนี่ยน้องเปิ้ลก็คือกดทางขวาเข้าไปนะครับพอกดเข้าไปเสร็จเนี่ยอันแรกก็จะเลือกว่าจะเป็น
ค่ะ
default sensitivity
ค่ะ
ก็คือ ไอ เอส โอ default ที่จะใช้ นะฮะเวลาที่เราเปิดกล้องมาถ้าเราตั้ง auto ตรงนี้นะครับกล้องจะพยายามใช้ค่า ไอ เอส โอ ที่เราตั้ง default เอาไว้ก่อน
อืม
นะครับซึ่งโดยปกติเราก็ตั้งกันต่ำสุดนะฮะที่ ไอเอส
ค่ะ
โอ สองร้อย ไว้เลย แล้วก็ max sensitivity คือเราสามารถที่จะ limit ไว้ได้ อย่างที่พี่ใหญ่บอกว่ายิ่งค่า ไอ เอส โอ สูงเท่าไหร่ คุณภาพของภาพมันยิ่งลดลง
ค่ะ
เราก็ max เอาไว้โดยปกติพี่ใหญ่จะชอบ max เอาไว้ที่ สามพันสองร้อยนะฮะก็คือให้กล้องเนี่ยวิ่งตั้งแต่
อ๋อ
ไอ เอส โอ สองร้อย ถึง สามพันสองร้อย ไม่เกินจากนี้
ไม่เกินนี้อ๋อค่ะ
ไม่เกินนี้นะครับ ทีนี้อันที่สามเนี่ยมันจะเป็น minimum shutter speed ซึ่งเราเลือกได้ว่าความเร็วชัตเตอร์ต่ำสุดที่กล้องจะใช้ก่อนที่จะดีดค่า
ค่ะ
ไอ เอส โอ ขึ้นไป
ค่ะ
นะฮะจะเป็นความเร็วชัตเตอร์ต่ำสุดเท่าไหร่
อืม
นะฮะซึ่งถ้าต่ำมากเนี่ยการที่จะขยับค่า ไอ เอส โอ step ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะช้าลง แต่ว่า
อืม
speed ชัตเตอร์ต่ำมากๆเนี่ยมือเราจะถือไม่อยู่ โดยปกติก็แนะนำว่าสักหนึ่งส่วนหกสิบ
อืมค่ะ ค่ะ
ถึงหนึ่งส่วนร้อยพี่ใหญ่จะแอบชอบใช้สักประมาณหนึ่งส่วนร้อยเพราะว่าจริงๆแล้ว เอ็กซ์ ที สิบ เนี่ย noise ที่ ไอ เอส โอ สักประมาณ สามพันสองร้อย หรือ หกพันสี่ร้อย ก็ยังถือว่าคุณภาพอยู่ในระดับที่เรียกว่ารับได้สบายๆ ก็ปล่อยให้เขาดีด ไอ เอส โอ ขึ้นไป แต่ว่าความเร็วชัตเตอร์เนี่ยเราเอาสูงไว้หน่อย สักประมาณหนึ่งส่วนร้อยเพราะว่าถ้าเราใช้กับตัวเลนส์ที่มันมีทางยาวโฟกัสสูงขึ้น
ค่ะ
นะฮะความเร็วชัตเตอร์ต่ำๆเนี่ยมันจะทำให้ภาพเนี่ยมันเกิดการสั่นไหวได้ง่ายขึ้น
อื ม
นะครับก็สัก หกสิบถึงหนึ่งส่วนร้อยลองตั้งไว้ดูนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า ไอ เอส โอ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยถ้าไม่ได้ fix ค่า ไอ เอส โอ จริงๆ พี่ใหญ่จะชอบปล่อย auto ไปเลย
อื ม
default auto ไว้ก็ได้ พี่ใหญ่แนะนำว่าน้องเปิ้ลใช้ตั้งค่าเป็น
ค่ะ
default auto ไว้เลยก็ได้นะฮะแต่ว่าเรา
ค่ะ
limit maximum แทน
อ๋อ
นะครับทีนี้นอกจากในเรื่องของค่า ไอ เอส โอ แล้วเนี่ยตัวกล้องเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของการวัดแสง
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะซึ่งระบบวัดแสงของตัวกล้อง เอ็กซ์ ที สิบ เนี่ยมันจะมี
ค่ะ
สาม แบบ คือที่ต้องบอกเรื่องของการวัดแสง เพราะว่าอย่างที่เกริ่นไว้ว่าต้นรายการว่ามีคนถามว่าทำไมใช้โหมด manual หมุนไปที่โหมด
ค่ะ
M แล้วถ่ายภาพมาแล้วมันเป็นสีดำหมดเลย
อืม
นะฮะเนื่องจากว่ากล้องเนี่ยมันมันวัดแสงให้เราแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ไปดูค่าวัดแสงตรงนั้น เราไม่ได้ปรับปรับ speed shutter กับรูรับแสงให้มันเป็นค่าวัดแสงพอดี เราก็จะไม่ได้ภาพ
อ๋อ
ก็มาดูกันเรื่องของระบบวัดแสงนะฮะวัดแสงเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ เราก็มาดู
สาม แบบนะครับ การเข้าวัดแสงเนี่ยก็คือจะกดเมนู จริงๆพวกนี้เนี่ยน้องเปิ้ลสามารถจะตั้งค่าเป็น
ค่ะ
custom button ได้นะฮะก็คือตั้งเป็นปุ่มลัดของเราได้
อืม
แต่ว่าถ้าไม่ได้ตั้งเอาไว้นะครับ ก็เมนูรูปกล้องนะฮะแล้วก็เบอร์สี่นะครับรูปกล้องเบอร์สี่นะฮะมันจะมีเป็น photo นะครับตัวนี้นะฮะเป็น photometry ซึ่งเป็นเมนูสำหรับการตั้งค่านะฮะเขาก็จะมีการตั้งค่าให้เลือกอยู่ สาม แบบ ก็คือจะมีเป็น
ค่ะ
multi นะครับ multi เนี่ยกล้องจะวัดแสงทั้งภาพ
อ
นะฮะจะเอาพื้นที่ทั้งภาพเนี่ยมาคำนวณโดยเปรียบเทียบกับตัวเรียกว่าเป็นตารางแล้วกันนะฮะจริงๆเนี่ยก็คือมันจะมีเป็นเหมือนกับเป็น
ืม
pattern ในการวัดแสงของเขานะครับแล้วกล้องก็จะปรับค่าให้ซึ่งโดยปกติพี่ใหญ่แนะนำว่าตั้งวัดแสงเป็นเฉลี่ยทั้งภาพเป็น multi เนี่ยง่ายที่สุดแล้วไม่ต้องไปคิดอะไรกับมัน
อืมค่ะ
นะฮะแต่ว่าอันที่สองนะครับเขาก็จะมีเป็นแบบ
ค่ะ
spot นะฮะ spot เนี่ยจะเป็นการวัดแสงแบบเฉพาะจุด
ค่ะ
ซึ่งเขาจะใช้พื้นที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของภาพเท่านั้นเองนะฮะภาพเนี่ยมี
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอาไอ้ตรงจุดตรงกลางเนี่ย
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตัววัดแสง
วัดแสง
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าถ้าเราแม่นเรื่องระบบวัดแสง
ค่ะ
เราสามารถจะจิ้มไปได้แล้วเรารู้ว่าเราจะชดเชยตรงนั้นเท่าไหร่หรืออย่างบางทีเนี่ยนะครับบางคนจะมี
อ๋อ
ถ่ายภาพแบบซีเรียสหน่อย
ค่ะ
นะครับก็จะมี gray card นะฮะไอกระดาษเทากลางเนี่ยเป็นตัววัดแสงก็คือเอาตัวกล้องเนี่ยไปวัดที่กระดาษเทากลางแล้วค่อยถ่ายนะครับอันนั้นก็จะเป็นเทคนิค
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
advance ขึ้นไปละ
ค่ะ
นะฮะกับอีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมด average ก็คือภาษาไทยเนี่ยเราจะใช้คำว่าเฉลี่ยหนักกลาง
ค่ะ อือฮึ
นะฮะก็คือเป็นพื้นที่เฉลี่ยเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้เฉลี่ยทั้งภาพแบบ multi จะใช้เป็นพื้นที่ตรงกลาง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเป็นวงกลมตรงกลางของภาพเอามาถ่ายซึ่งจริงๆแล้วพี่ใหญ่เนี่ยถ้าอย่างถ่าย
อ๋อ
portrait
ค่ะ
นะฮะถ่ายคนเนี่ยนะครับพี่ใหญ่จะชอบใช้เป็น average ก็คือเฉลี่ยหนักกลางเพราะว่า
อ๋อค่ะ
เวลาที่เราถ่ายคนเนี่ยเราจะเอาคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของภาพอยู่แล้วนะฮะแต่ใช่แต่ว่าถ้าเราใช้
ใช่ตรงกลางอยู่แล้วค่ะ
เป็นตัว multi นะฮะบางครั้งเนี่ยอย่างฉากหลังสว่างนะครับถ่ายคนออกไปนอกหน้าต่างอย่างเงี้ยถ้าใช้
ค่ะ ค่ะ
multi เนี่ย กล้องจะเอาพื้นที่ฉากหลังที่มันสว่างมาคำนวณด้วย
อ๋อ
นะฮะภาพมันก็จะออกมาถ่ายคนหน้ามืดนะครับปกติเนี่ยก็จะเป็นข้ออ้างของพี่ใหญ่นะเวลาเอาไว้ถ่ายสาวนะถ่ายแล้วจะออกอาการหน้ามืดเล็กๆนะแต่หน้ามืดเรื่องช่างภาพนะไม่ใช่ไม่ใช่นางแบบนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบวัดแสงสามระบบนะฮะก็จะมีเป็น
อื ม หน้ามืดหน้ามืดค่ะ ค่ะ
multi นะเฉลี่ยทั้งภาพมี spot ก็คือวัดแสงเฉพาะจุดแล้วก็
ค่ะ
เอเวอเรสก็คือเฉลี่ยนะฮะเฉลี่ยเป็นเฉลี่ยหนักกลางให้ทีนี้เนี่ยนะครับเวลาที่เรา
อ๋อ
ตั้งค่า อย่างพวกเฉพาะจุดเนี่ยวัดแสงเฉพาะจุดนะฮะ
ค่ะ
ตัวกล้อง X T สิบ เนี่ยมันสามารถที่จะย้ายจุดโฟกัสได้คือน้องคนสามารถจะกดย้ายจุดโฟกัสได้นะฮะ ซึ่งบางทีเนี่ยไอจุดโฟกัสที่เราย้ายเนี่ยมันย้ายไปอยู่ข้างๆนะฮะย้ายไปอยู่ข้างๆภาพเนี่ยแต่ว่าถ้าเราใช้เป็น
ค่ะ
spot นะฮะมันจะวัดตรงกลาง
อ๋อ
มันจะคนละตำแหน่งกันนะครับมันก็มี
ค่ะ
option ให้เลือกก็คือเราไปที่เมนูนะครับรูปกล้องเบอร์สี่เหมือนกันนะฮะแล้วก็มันจะมีเมนูเป็น
ค่ะ
Interlock Spot เอ อี กับ Focus Area
ค่ะ
นะฮะพี่ใหญ่แนะนำให้เปิด on เอาไว้
อือฮึ
พอเปิด on เนี่ยเวลาที่เราย้ายจุดโฟกัสไปจุดวัดแสงก็จะย้ายตามจุดโฟกัสไปด้วยเพราะฉะนั้นเราโฟกัสตรงไหนมันจะวัดแสงตรงนั้นให้
อ๋อ ค่ะ
นะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการใช้งานแบบที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งห่วงว่าเฮ้ยเราจะวัดแสงผิดตำแหน่งไหมนะครับโฟกัสจุดหนึ่งวัดแสงอีกจุดหนึ่งนะฮะทีนี้เวลาที่เราวัดแสงเสร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างที่เราทำได้ก็คือในเรื่องของการชดเชยแสงซึ่ง เอ็กซ์ที
อืม
สิบ นี่ง่ายมากเลยเพราะว่ามันมีดาวด้านบน
อ๋อ
นะฮะเป็นตัวปรับชดเชยแสงก็คือไอ้ปุ่มบวกลบตรงนี้แหละนะครับเราอยากได้แสงที่ว่ามันสว่างขึ้นนะครับชดเชยแสงเราก็ตั้งเป็นชดเชยแสงบวกขึ้นมานะฮะถ้าอยากรู้สึกว่าถ่ายมาแล้วมันมันมืดเกินไปอย่างการถ่ายวัตถุที่มันเป็นสีดำล้วนอย่างเช่นเวลาที่เราไปถ่ายภาพรับปริญญา
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ใส่ชุดคุยกันดำคลึบทั้งภาพเลย
ค่ะ
นะฮะกล้องเนี่ยมันจะโดนหลอกว่าแสงเนี่ยมันน้อยกว่าความเป็นจริง
อ๋อ
เขาก็จะพยายามตั้งบวกขึ้นมาให้นะฮะซึ่งบางทีมันมันโอเวอร์เกินนะครับจะสังเกตว่าถ้าถ่ายชุดครุยดำพืชทั้งภาพเนี่ยภาพที่ได้เนี่ยหน้ามันจะเวอร์เวอร์วอกวอก
ค่ะ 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 อื
นะฮะเราก็ต้องชดเชยก็คือตั้งเป็นลบลงมา
ม ค่ะ
นะฮะก็บิดแป้นชดเชยข้างบนใช่นะครับให้มันเป็น
หมุนได้เลยค่ะ
under ลงมา
ค่ะ
ก็จะเป็นการปรับค่าแสงให้มันเหมาะสมมากขึ้นนะฮะไม่งงเนาะเรื่องของวัดแสงนะครับเรื่องของการปรับชดเชยแสงนะฮะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการใช้โหมด
อ๋อ ค่ะ
manual ของกล้อง Fuji X T สิบ นะฮะก็จะมีตั้งแต่ P A S M แล้วก็ ไอ เอส โอ นะฮะแล้วก็วัดแสงก็ลองเล่นกันดูครับนะฮะการใช้งานของ
ค่ะ
X T สิบ ไม่ยากแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ